I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out.
สวัสดีข่อยพี่น้องตังหลาย ตอนนี้ก็อยู่ในรถแล้วนะคะ ไปจะไปรับสาวเชียงตุงไปเที่ยวท่าขี้เหล็กนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวใส่แมสก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าใส่แมสแล้วเขาจะจำน้องเหมยได้หรือเปล่า เดี๋ยว ไปหาเขาที่ร้านข้างๆร้านน้องเหมยเองนะคะ ติดร้านน้องเหมยเลยนะคะ ที่หอมหนุ่มกับใหม่เขานอนเนาะเพราะว่าตรงนู้นมันเป็นญาติพี่น้องเขานะคะญาติพี่น้องของใหม่นะคะ เดี๋ยวจะพาสาวไตลงไปเที่ยวที่ไหนหมดนั้น รอดูรอติดตามเลยนะคะ ใกล้ๆกันเองนะคะ ที่บ้านกับที่หอมหนุ่มกับใหม่อยู่เนาะเพราะว่าน้องเหมยไปร้านบ่อยนะคะ ที่ข้างๆร้านน้องเหมยเลย ข้างๆร้านเลย ก็ เนี่ยค่ะถนน เดี๋ยวจะใกล้มา ให้ดูอีกทีนึง ใกล้ถึงแล้วขาขวามือนี้ก็คือ ร้านน้องเหมยนะคะ นี่ป้ายสีเหลือง ย่างเว้ยเฮ้ย เมื่อวานเขาเช็คอินอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าเขาอยู่หรือเปล่า นั่นไง นั่นไงสองคน ใช่ไหม ไป ลองไปดูเขา ไม่ได้ปิดรถ ไม่ได้ปิดรถ จ้าเอ๋ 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 <laughs> ไปไปครับบอน
สวัสดี
โอ้โทษนุ่นกินละ
แม่ทางนุ่มอยู่ลูก
<laughs> เจ้าแอลเกินมา
เอาไหน
กันตั้งใจมัน
อีตั้งแต่ตั้งแต่อ่ะ
<laughs> เอาแอลไปเย้าอ่ะมาแหละ เดี๋ยวก่อนยังไม่พอ <laughs> เมื่ออันดีเมื่อคืนอันนั้นก็อันนั้นนะ
พี่อิน
เออไป
กินเจ มันจะพี่อินนะ
ตัวเองกินเจแล้วนะไปยังว่าไม่เอากันมา ไปค่ะ เจอแล้วนะคะ
กินน้ำเต้าหู้มากินน้ำโผมันมากินน้ำข้าวโพดมันก็ได้
ฮะ มันจ่ายยุ่งลูก <laughs> นี่นะคะปิดร้านเป็นเดือนแล้วข้างๆนี่ไง
กล้องน่ากลัวจังเลยอ่ะ ร้านเป็นไงยะ
โง่ร้านนี้นะเดี๋ยวประตูปิดแล้วเลยเนาะ
เด็กวันโควิดมาดีวันที่วันเนี่ยก็ปิดแล้วก็มาเลี้ยวเข่งกัดมาเลี้ยวเข่งกัดก็ปิดไว้ให้เกินก็มาเปิดใหม่ กูพอมาหันนี่ก็กินในร้านก็ได้นะ แต่ว่าเป็นขี้ฝุ่นลืม
สวยตลอด
ไปแจกของว่าดู
สวยตลอด
ขี้ฝุ่นเลยว่าจะเป็นโคตรมันเป็นออกมาร้ายเลย
คนเดียวเหรอไปจัดของ
ไปกับพี่เขยพี่สาวเฮไตโก้เฮหลานสองก้เฮ ไป
ไปเลย
หนูพร้อมแล้วใส่เขาเลย
เมืองเดียวอ่ะ
เมื่อเร็วอ่ะ <laughs> กล้ากับพี่ ไม่เอาอะไร มิตินี่มิตินอนะ อ๋อตั้งไหนอ่ะอ๋อนั่น
กำนี้มาหนังกำนี้มาหนังกินนี่
มากันอะไรก็ทำก็จึงตุงมา
กำมาหนังกินนี่ มาสามก้อน
อ๋อ อันนี้หน่องอัน <laughs> แล้วแต่ <laughs> ว่าอาบน้ำมาแล้ว โอ้นี่นะ เขาจนเปลี่ยนใส่ชุดนอนนะคะนี่ ร้านน้องเหมยนะคะ ตรงข้ามตึกสีเหลืองเนี่ยติดกันเลยก็เลยบอกว่าเคยเห็นน้องใหม่มาเอาเอ้ยน้องใหม่ไหมนั่นแหละน่าจะอายุเท่ากันนะคะ มาเอาอะไรนะกล้องแถวๆนี้ก็เลยจำได้ว่าเป็นร้านนี้
หนูไม่ไปค่ะหนูไม่ไปค่ะหนูไม่ไปค่ะ
หนูไม่ไปค่ะเตรียมพร้อมเรียบร้อยค่ะ ไม่ถึง12 โมงไม่มาส่งเนย
จริงเหรอพี่เอ๊ะ
เฮ้ ยจริงอ่ะ พี่เคยห้องมากินเดือนอ่ะห้องสาวเชียงตุงไปกินที่บ้านอ่ะ
ว้า
โอ้ตึงว่านะให้อยู่ดีเฮิรนพี่เคยเอาเนี่ยไม่อยู่เฮิรน11 12กับปอเฮิรน
เออ
อยู่เฮิรนพี่เคยเอาหน่อย มันนี่เขาก็กินเจ้ว่ะ
คิดว่าที่มาติดร้านติดเลยจ้ะเอ๋
จะมาเซอร์ไพรส์ใช่ไหมปิดร้าน
ใช่ปิดร้านเลย
<laughs> บอกแล้ว
โอ้ปิดร้านเฉยเลย
เห็นตอนประมาณ3 ถึง 4 ทุ่มอ่ะเห็นหอมหนุ่มเช็คอินไว้ว่าอยู่ย่างไว้เฮ้ยเนี่ยสงสัยมาถึงแล้วเนี่ยย่างไว้เฮ้ยนี่อยู่ร้านนี้แล้วสงสัยจะมาจ้าเอ๋แน่นอนไม่เจอเพราะว่าปิดไปเป็นเดือนแล้ว
<laughs> โอ้ปิดไปเลยเนาะ
ตั้งแต่โควิดตั้งแต่โควิดอันดีว่าที่ว่าไหนก็โกก็ปิ๊กยาวเลย
พี่มีเสียงเพลงได้ไหมเนี่ย
ไกลอยู่ที่เดียว
หนูพร้อมกว่าพี่ใหม่เขาแล้วเนี่ย
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไงเขายังใส่ชุดนอนอาบน้ำเนี่ยเหรอ อ๋อโอ้โหอาบเช้ามากเลยไม่ได้อาบนะคะตอนแรกบอกว่าจะอาบน้ำแล้วก็มารับที
พี่ไกลไหมไกลไหมไปทำบุญ
แล้วก็พี่สาว ไปทำบุญที่ไหน
ไกลไหม ใช่ใช่
ก็เกือบชั่วโมงอ่ะ
ชั่วโมง
เกือบชั่วโมงเกือบชั่วโมง
ชั่วโมง
นี่นะคะเตรียมพร้อมเลยค่ะจะไปไหนก็ let's go <laughs> คนนั้นทำไมหัวเราะ
หัวเราะอย่างเดียว ดีใจค่ะที่พี่เหมยเหมือนเราไปเที่ยวไง
ดีใจ ทีแรก คิดว่าจะมาจ้าเอ๋เหมยแต่ว่าเหมยปิดร้าน
ใช่แล้วตอนแรกจะมาเซอร์ไพรส์ด้วยนะ
บอกแล้วถ้ามาเนี่ย ปิดไปเป็นเดือนแล้วนะคะตั้งแต่โควิดมาแล้วก็ช่วงนี้หน้าหนาวก็หยุดไว้ก่อนเพราะว่าเราเป็นน้ำเย็นอ่ะมันเป็นน้ำแค่อะไรมันมีสั่งอะไรมันหนาวอยู่เลยก็หนาวยาวก็นั่นทางไงก็
อ๋อ
เพราะว่าจะ
อ๋อ
เปิดแค่
ไปกินน้ำเย็นเดี๋ยว
จะนอชื่นใจหน่อยแต่ว่า
รู้สึกแบบชื่นใจ
เอ้
เขต
ยอด
แต่ขี้เล็กนี่มันป้อยหนาวหนอเชียงตุงนี่หนาวเหรอ
ป้านับก็กลางคืนก็ล้มกัดอยู่นะ
อืม
โอเคค่ะ let's go ไปเจอบ้านอินเลยนะคะ กันลงแล้วค่ะ นี่หอมหนุ่มจะจองกา รถหอมอันนั้นเขาขาย อะไรนะนี่อยู่ข้างในด้วยอินอยู่ข้างใน นี่เขาขาย เน่มาซื้อก้าวอ่ะอิน <laughs> ซื้อรถอ่ะจองไว้ วะ สูงค่ะ <laughs> มาเจอกัน ครั้งแรกในทักกิเหล็กนะคะ
สวัสดีค่ะ
แม่ค้าแม่ค้าเนี่ยนะแม่ค้าขายน้ำอยู่
ขายของขายของ
เฮ้ย
ทั้งหมด 30 เอาเลย
ทั้งหมด30
ไปไหนมา มาจากวานกันเนี่ย มาจาก
อันอยู่ตี้หิมร้านอันตี้ว่านั่นน่ะ เขาเอ็นเนอร์จี เขามาว่าเลย เอ๊ะ สงสัยได้ติมาอันนั้นก็ ไอ้ละเอ็นแน่นอน เปิ้นก็ปิดร้านจ้า เปิ้นปิดร้านเป๋นเดือนปู้นน่ะ เลยอันมาเลยหันเช็คอินตี้ร้านข้างๆ นี่ เอ้ย สงสัยได้มาแน่นอน
ตั้งใจมานะ ตั้งใจมาเนี่ย เข้ามาก็มากันเนี่ย
มาแล้ว มาแล้วนี่นะคะ สาวๆ ไม่ เข้าบ้านก่อนนะคะ เข้าบ้าน เข้าบ้านอิน อันนี้ก็มาครั้งแรกเหมือนกันว่าจะมาเที่ยวหาอยู่ แต่ว่าได้เขาใครกับใครมาเลย ไม่ว่างมา เพราะว่าไม่มีคู่ ไม่มีคู่มา แม่ค้าทำเป็นทุกอย่าง ไอ้เรานี่ทำไม่เป็น กินอย่างเดียว กินเป็นอย่างเดียว <laughs> กินเป็นอย่างเดียว เออ ไป
ไหนกันมา
ก็ไปฮับเขาให้ก็มาเนี่ยนะ โอ้โห ตอนนี้เปิด
ที่ว่าไปแจกของอะไรที่ไหน
เดียนนั่นก็ เอียก็เมืองแฮอะ เมืองแฮ เมืองไฮเอีย เปิ้นฮ้องอันน่ะ ตี้ถ้ำนั่นน่ะ ถ้ำแม่แฮ แม่แฮมนั่นน่ะ ขายกล่องก็คือ
ขาย 60 เดี๋ยวจัดไปให้แล้ว
อ๋อ
พี่ขอสักใบหนึ่งเอีย
ขอสักปอยหนึ่ง
ขอสักปอย
อ้าว เฮ้ย มาแรกแรกๆ ก็ทำปวดท้องอีกแล้วนะ เอาสักปอยหนึ่ง เอา โอ้ย โอ้ย เจ็บ เจ็บท้อง อันนี้ภาษาลอเลนะ แล้วเดี๋ยวเราติดหอมหนุ่มนะ
อุ้ย ติดหนูดีนะ เอียนะ
จัดไว้ให้อยู่
โอ้ ให้คุณน้อง
ให้คืนเหรอ
นี่ขายนะร้าน
ก็สั่งเมื่อคืนดีกว่าได้ไหม พอเนาะ พอสั่งเมื่อคืนนะ
สั่งเมื่อคืนไหน ปอกปุ้น
มาเมื่อวาน
อ๋อ เนี่ย เอาปอกเมื่อคืนปุ้นนะ
ลืมอีกแล้ว
แม่ค้าใจเต้นเนี่ย แม่ค้า
สาวๆ มา
แม่ค้าใจลอยแล้ว
สดร้อนๆ นะคะ อันนี้เป็นสังถังอ่ะ ขายนานะ
ขายนาร้าน เอ๊ะ เป็นอันนั่นเฮ็ดอาหารตามสั่งน่ะ
อาหารตามสั่งขายนะ
อันส่งอ่ะเนี่ย
นี่ร้านกาแฟก็ขายนะ ร้านอะไรทำไมอยู่ข้างในอ่ะ
ตำแล้วก็สั่ง
ข้างนอกก็ใจอ่ะ
ถ้าเป็นส้มตำนี่ใจอยู่ ตำแล้วก็สั่ง
อ๋อ นี่ห้องครัว
นี่เขาวางหน้าเฮือนนะ
มีร้านตำนะ
มันมีหลาย มันมีหลาย อันนี้มีหลายก็เลยเอาวางสองตี้ไว้ ไป ไป ไป
อ๋อ นี่เป็นเพื่อนค่ะ อ๋อเคยอยู่นี่อ่ะอ๋อเคยอยู่นี่ค่ะ
จองปีนี้เอาปีหน้าเอาล่ะจองอันไหน
จองปีนี้เอาปีหน้า อะไรยกมือกันแต่ไม่รู้
นี่ ลงมากำเดียวกับว่าดิจองเก้าอ่ะ นี่นะหอมนมชอบสีไหนเดี๋ยวพี่
สั่งเลย
FC จัดให้
จะได้ก่อน
อันนี้ลูกสาว
เรื่องนะ อันนี้สีขาวนั้นสีนั้นนะคะก็ราคาที่นี่ก็น่าจะแสนกว่านิดๆนะคะรถเนี่ย
ส่วนอะไรกัน
นี่ทั้งหมด 30 บาท่นะคะ
นี ทางโน้นก็ขาย
ทั้งหมด30โอ้ไม่ใช่อันนี้
ก็ทั้งหมดจริงๆแหละเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะเฮ้อไม่ใช่เด้
ทั้งหมดเลยอ๋อกล่องละ30 บาท
อกล่องหนึ่ง30ก็ทั้งหมดนะเขาไม่ใช่ชิ้นหนึ่งนะ
อ๋อขายคล่องสุดเลยนะคะ
เอา
นี่
ว้าว
อ๋อลูกชิ้นอีสาน
โอ้ไส้กรอกอีสานเจ
ลูกชิ้นอีสานว่ะไส้กรอกอีสานตายแล้ว
อีสานเจ
เอากระดิบพี่เลย
ขายทุกวันเนาะ
เอ็ดกูวันเป็นขยันน่ะเอาละ
อ๋อ
หันไปส่งอย่างก็เขา ว่าแต่ ขนาดอยู่นี่นะก็ส่งในเวงมันเนาะ
นี่เรียนมันเนาะ
ทำแล้วของเลย เฮ้ยหันแล้ว
โอ้
นี่ ในร้านของอินนะคะเขาขาย
จะกินอะไรนี่โอ้ จะหน่อย
เมื่อตั้งในกันนะ ไป อันนี้มันเหนียว
โอ้ยมะเหนียว
อันนี้ต้มไหมอ่ะ
นี่อันเดียวอันนี้คือมะเหนียวบนห้องไหนซะเนี่ย
นี่เดี๋ยวต้มกันเหี่ยวไว้เนี่ย
ตัวอันนั้นเร็ว
อ๋อ
มันเรียกบนห้องซ่าหรือบนเอภาษาไทยอะมาอยู่
แห้ว
เออแห้วสมหวัง
แห้ว
สมหวังแล้วตอนนี้สมหวังแล้ว
สมหวัง
เขาไม่เอาแห้วแล้ว
กินแล้วสมหวัง
เขาไม่อยากแห้วเขาไม่อยากแห้วสมหวังแล้ว
ที่หน้าร้านเขาก็จะมีขาย
ข้าวฟืนอะไรนะอ๋อขอสักหน่อยข้าวฟืน
ข้าวซอยน้อย ข้าวซอยน้อย
อ๋อข้าวฟืนน้อยอย่างเดียวนึกว่าอันนี้นะเป็นอ๋อ
ก็มีข้าวซอยน้อย
ข้าวฟืน ข้าวฟืนข้าวซอยน้อยไม่ได้กินนานเลย
ขายได้ขายข้าวเฟืองข้าวซอยน้อย
เขียวเอาของก้อยอ่ะ
เออ
อ๋อเขียวเอา ข้าวซอยน้อย
ซื้อบนมากับเพื่อนแค้น
อ๋อแต่แข็งอ่ะแข็งมันอ่อนๆนิ่มๆไปกันอร่อย
พี่เหมยไปสักมาตอนไหนเนี่ย
<laughs> เมื่อวาน
อ๋อนั่งไหนก็ได้นั่งกินได้ให้ว่านั่งกินได้ก็ยืนกิน
<laughs> ยืนกินเขาไม่ได้ห้ามใช่ไหมบอกว่าไม่อายนะ
ไป
<laughs> มาใครก็กลัวบ้าเราเป็นหัวหน้า
เฮ้ยต้องให้เจ้าถิ่นนำเข้าก่อน
แล้วเจ้าถิ่นไปแล้วไม่มีใครอันนั้นเขาก็ลุยเลยค่ะมาตามมาน้องๆเราเป็นเจ้าถิ่น
ต้องถิ่นนี่ ได้เลยค่ะ เมื่อกี้บ้านอะไรอ่ะสลัด
อันนี้คือสลัด
สลัดไง
หนูบอกแล้วหนูต้องมานั่งที่นี่
จัดจาน จัดใจ
มันนั่งที่นั่น
มันไกลไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้กินใช่ไหมเดี๋ยวไม่ได้กินใช่ไหม
เดี๋ยวเรากลับมาเราไปสั่งซื้อดีกว่า
นั่งก็ปีคอหนูแล้วนะเนี่ย
เออพอดีเลยอ่ะ
น้องคนอยู่นี่ เอาไหนบ้างมัน ถูกไหมเนี่ย
แฮมเอากล่องไทยล่ะ มันสั่นอ่ะ
มาเนี่ย
อ๋อ อยู่เจียงตุง
อะไรอยู่
มาอยู่กะ
เอามาอยู่กล้องเนี่ยเอามาอยู่เจ้านั่นนะ
อ๋อ แต่มันสะดวกดีนะมันตักเก็บมันโหลดอ่ะ
เออใจมันโลนะ
อันนี้คืออีปี
มันโหลดมันถึงอ่ะ
เอาถ่ายเอาลงไป
อีปีอีปี
สลัด
โอ้นี่น้ำสลัด
นี่น้ำสลัดก็
น้ำสลัดก็ทำเองใช่ไหม
กิ นแล้วสลัดใช่ไหม
อ๋อฝีมืออันนี้แม่บ้านจริงๆ
โอ้ย น้ำสลัดนี่เป็นใส่ไข่อ่ะใส่อ่ะ ไม่ใส่กันหรอ
โอ้เดี๋ยว
เป็นเจ๊ของเมีย
เอามันตั้งจีนเนี่ยสลัดอ่ะ
เปิดส่วนมากเปิดใส่ไข่กันน่ะเนาะใช่
มังปอกอันนั้นใส่ไข่ก็กินไหลอยู่นี่อัน
ใส่ไข่ด้วยหน่อยเนาะ
มังสวิรัติเนาะเขากินไข่เนี่ยเนาะ
พี่เหมยกินแล้วสลัดใช่ไหม
นี่ได้สลัด
สลัดเลยนะสลัดอะไร
เขาบอกว่าสลัด
สลัด
สลัด
อย่างนี้เหรอสลัดยังไง
อย่างนี้ สลัดอย่างนี้
อ๋อสลัดนี้นะคิดว่าสลัด
สลัดต้องกินปลาถ้าอยากสลัด
อ๋อสลัดนึกว่าติมันเป็นอัน ฉลาดเหรอ
สลัด
พยายามไม่เข้าใจ
มัน พูดไม่ชัดแต่
ก็นั่นแหละใจนึกว่า
มันบอกว่า สลัด
สลัดนี่นึกว่าจิตสละอันอิสระแล้ว
สลัด
น้องหอมบอกว่าจะไปพาไปกินเลยนะ วันนี้พาไปกินเลยนะ
กุ้งใช่ไหม
ผู้แพ้เหรอ
โอ้บุฟเฟ่
อ๋อปูเป้
มันบอกว่าผู้แพ้
ปูเป้ปูเป้
อยากกินกุ้งอะ คิดไปบอกพี่กะปิว่าพี่ใหม่ว่าพี่กินบุฟเฟ่อะไรบุฟเฟ่ของหนู
นี่ไปกินผู้แพ้นะ
บุฟเฟ่
บุฟเฟ่บอกว่าผู้แพ้
บุฟเฟ่
บุฟเฟ่เหรอ
ผู้แพ้ว่ะ
บุฟเฟ่
บุฟเฟ่ โอ้ยไม่ได้หัวเราะอย่างนี้นานแล้วนะคะ
เดี๋ยวตอนก็ไป
เดือนไปเดือนไปเนาะวัน
ใช่แล้วค่ะเดิน
ไม่กล่อง
เดือนกว่าแล้วนะคะโอ้
แต่มันได้เองใช่ไหม
วันนั้นคืนนั้นนี่แบบหัวเราะแบบเต็มที่มากเช้ามาคือหงอยเลย <laughs> หัวเราะเยอะเกินหัวเราะเยอะเกิน
ไม่ให้หงอยไม่ให้หงอย เดี๋ยวนี้ไม่ให้หน่อยไม่ได้หงอยไม่ให้หงอยแล้วนะคะ
โอ้เราซื้อนี้กลับบ้านดีกว่า
ชินโดชินโด
เนาะ ซื้อมา ตอนเราตรงนี้เราไม่ได้ซื้ออะไรมาเลย
เออเนาะ
เจโน่
อัน รีบแล้วก็เขาก็ปอมเริ่มอันตักกันเดี๋ยว
เจเน่
<laughs> เขาก็ได้ปอกมาอันไปแจกโคอ่อนน้อยแล้วก็อาบน้ำแล้วก็ อาบน้ำกินข้าวแล้วก็
ที่เขากลับมา
รีบมาเลยอ่ะ3 โมงแล้วนี่อ่ะก็เลยรีบมารับแล้วก็ไม่ได้ลืมไปไม่ทันคิดว่าจะเอาของอะไรจับไม้จับมือ
ใจเนี่ย
<laughs> มาตัวเปล่าตายแล้ว ลืมแต่ป้อน
ต้องกินเจนั่นแน่นอน
ใหม่ป้อใหม่เออเจเนาะ
กินเจเนี่ยเป็นได้เบอร์
ป้อใหม่ไม่ทักท้วงนี่ลืมไปแล้วนะมาบ้านเขา เอาเลยเอาเลยเปิดเลย
กิน
เฮ้ยพี่เปิดก่อนนั่นหนูตาม
เปิด ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ให้เจ้าของ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่ใช่
ใครตัวเล็กมันก่อน
พี่ตัวเล็ก พี่ตัวเล็กพี่ตัวเล็กพี่ตัวเล็ก
ไม่ต้องแย่งกันตัวใหญ่ไปกินก่อน
เออกินเลยกินเลย <laughs>
อะไร
คุณผู้ชม
น้อง
อันนี้น้องสาว
ก็หันนันออกอันนั้นกำลังนั้นน่ะไปไหนอะอบ
อ๋อ
ไปที่ไหนอะไปแอวตั้งไหนวะเนี่ยฮะน่ะ อ๋อเราจะกินข้าวโพดจำไหนอันนี้คนต้อยก็ขนาดคนไทยยังจำไหนนะจำไหน
จำได้เหรอ
กินแล้วมัน
กินแล้วมัน <laughs> กินแล้วมันเลยวะ
กินแล้วมัน
อ๋อ
กินแล้วมัน กินแล้วมันแล้วเอามาเนี่ย
เอาหนังเนี้ย
เอออะไรเนี่ย
เอาขยับด้วย
เอาเนี้ย
<laughs>
นี่ก็ลองชิมดูนะ
กินค่ะข้าวสลัดนี่หุ่นดีอ่ะเนาะ
กินแล้วมัน
อันนี้ก็ทำเอง
โอ้ หอยงาม
โอ
นั่นก็เจ๊กอ่ะ
ตอนนี้เขาห่ออยู่หลังบ้านอ่ะได้ถ่ายไหม
อ๋อ
อ๋อ
เนี่ย
ห่ออย่างว่านะห่ออยู่มะ
มีเครื่องมานะ
นี่ห่ออยู่มะ
เออ
เอ้ยห่อว่ะ
เอาเครื่องใส่เอา
ห่อมา
ไปดูไหมเนี่ยเขาทำอันนี้แต่ว่าอันนี้ข้างนอกมันกินไม่ได้นะ
ไปเอาไป ขอเป็นทงย่างอ่ะ
น้องพร้อมดู
อ๋อ
ไว้นะ
บางคนไม่รู้เคี้ยวกับ
เออก็ว่าเป็นหน่วยอันนั่นไว้กำเนิดไก่อ่ะ
เดี๋ยวเขาก็บีออกมาไม่อีก
อ๋อ
อ๋อ
นี่โซไหมอ่ะกินนะ
อ่ะชิมดูชิมดูอันนี้แกะแล้ว
กินดูกันนะ
เป็นเนื้อสดมาเป็นนั่น
ลิ้นมันเนื้อสมเจแล้วก็
เออ
ทำเจละ
มีวุ้นเส้น
ว้าเนื้อป้อมนะอันนั้นเนาะ
เออพร้อมถ่ายด้วยเหรอ
อ๋อยังไม่ควรก็ทำย่างจังเลยเนาะ
อร่อยเลย
เค็มเลยเค็มเลย
นี่น้ำจิ้มมันจะไม่เหมือนกันนะ
อันนี้เป็นเจหมดเลยนะคะ
นี่ปั๊มบอกอันนี้คือจิ้มออนนะก็ต้องตัวรู้บินเนี่ยจื้อบอกแล้วนี่นะ
เป็นเจ เจนอเจนอจะจำปกแล้วเนอะเนาะ
บอกแล้วนี่ <laughs> ไม่งั้นอันนี้ตลกเนี่ย ยังเกี่ยวเขาคำเดียวเอง
เจ เขาเรียกว่าไม่ใช่ก่อสารเจเนาะก่อสารเจนะคะคุณเนาะ
เจเนาะ โอ้ยปักเรื่องเนาะ
นี่นะคะ
ปอกมันแต่ปอก
อันนี้ต้องเอาออกก่อน
ต้องแกะเปลือกถ้าไม่บอกนี่
เอาให้
อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยอ่ะ
ไม่รู้ ไม่บอกนี่ไม่รู้นะคะว่ามันมีอันนี้นึกว่ามันเป็นอัน เกแต่ว่าใส่
ไส้เทียมมันไง อะไรนะไม่ใช่
แต่ว่าไม่ใช้ไส้ไม่ใช้ไส้นะก็เลยใช้เป็นแบบ
ตอนนี้เจนอคือแบบเป็นนั่นเนาะเป็นไฟแบบนี้กัน
ห่อ วุ้นเส้นเจนะคะเนี่ยนะวุ้นเส้น
อืม
เหมือนลูกชิ้นอยู่นะ
เดี๋ยวเราแกะให้ตากล้อง ชิมดู
เป็นจังไหน กินอันนี้เราเป็นจื้อ
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
อร่อยเหมือนเจเจ
อร่อยแบบเจเจ <laughs> แต่ถ้ามีเนื้อยิ่งจะยิ่งอร่อยกว่าเดิมใช่ไหม
กินแล้วก็ไล่ค่ะ เดี๋ยวพี่มันทำใช่ไหมคะ อุ้ยอันนี้
อันนี้ก็เจเป็นก็เจใส่หมด
อันนี้เจ
อันนี้นี่ มันแบบเหมือนแบบร้าน
นี่น้ำจิ้มมัน
เหมือนแบบร้านเจเลยเนาะ
เผ็ดนิดนึง
เหมือนแบบร้านอาหารเจเลย
รสเผ็ดนิดนึง
แต่ว่าเขายังนี่มีผักกะเพราทั้งหมดจ้ะ
เป็นเจ
เจก็มี
เจก่อน
เนื้อก็มีเจหมด
เจหมดนะอ๋อผัดกะเพรา
อ๋อ ผักกะเพราเจหมด
เนาะ
อ๋อนึกว่า
ตามสั่งเจตามสั่งเจ
อ๋อตามสั่งเจ
อ๋อ นึกว่าจะแล้วไปส่งงานนั่นนึกว่าอันกะเพราในปีนั้น
อ๋อ
เนื้อพอไงเอกอะอ๋อโอ้โห
แสดงว่าคือมากินอาหารเจนั่น
เจหมด
ทางบ้านก็กินเจเจหมด
ดีดีดี ดีจะกินเจ
ไม่ใช่กินเจเจนะ <laughs> กินเจ
กินเจเจ
ตัวเดียว
เจเจ
กินเจเจกินทั้งหมด
เจหลายรอบเกิน
กินทั้งหมดเลย
<laughs> พูดเจหลายรอบ
เจ หนูก็กินเจเจนะนี่มี
เอาให้คำเดียวพอ
อันนี้ชิมดู
มันเคี้ยวไม่ได้พี่แล้ว
อ่ะ
เคี้ยวได้ ยับกับมือ
อันนี้จิ้มหรือยังเนี่ย
เอาจิ้มว่ะน้ำจิ้มนี่แท้
<laughs> มากว่าเป็นสลัดหวานของเขานำมันนำ
มันเหมือนอะไรนั้นนี่
อ๋อ มักนำสลัดไงมักนี่ไง
เดี๋ยวมี พริกอีกหนึ่ง มีพริกอีกหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อ
อืม
อืมไปกินของมาแล้วเออ <laughs> กินเลย <laughs> ก็ อุตส่าห์
นี่เขาก็หากินข้าวต้มใหม่มาเลย
บอกที่หันมาแล้วก็กินเขาแล้วก็รีบบอกเฮิรนนี่ แล้วก็เอารถออกมาเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
กินเลยกินเลยไม่เคยกินอาหารเจ <laughs> กินให้อิ่ม <laughs> เราไม่เคยกินอาหารเจ เราไม่เคยดู
ทำกินเองอันนี้
นำกินนะ
ขาย
อ๋อมันคล้ายๆเนาะอันนี้ที่มากไปทางนั้นกะ
อ๋อ
นะเดี๋ยวอ่ะ
เดี๋ยวอ่ะ
นี่แบบเจเจ
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อทุ่งย่างมัด
เป็นสัตว์เจนะคะ
เราเอาไม้มัดแต้มเติงกันนะ
แล้วทำมาทำไงเนาะ
เขาดึงออกมาอันนี้ไส้เทียม
ใส่เทียม <laughs>
ไส้เทียมของเรา ไส้เทียมของเราอะ
เลย เลยเป็นหนึ่งทางนั้นน่ะเนาะ
เอากันนึ่ง
เอากันหนึ่งนะ
เอาไปนึ่ง
เป็นนึ่งให้มันสุกๆอัน
เอาไปนึ่งแล้วก็
นี้มันโหลหนึ่งทำได้อีกกินสุกแล้วเนี่ยน้อมเดี๋ยวเนาะเนี่ย
อันนี้นึ่ง
อันหนึ่งทางอ่ะ หนึ่งทางเนาะเอากันหนึ่งทางเอากันหนึ่งอีก
หนึ่งทั้งอ่ะ อ๋อ
มัดแบบนี้แล้วเอาไปนึ่ง
อ๋อ
ประมาณครึ่งชั่วโมง30 นาที
1 ชั่วโมง30 นาทีเอาไปนึ่งก่อนแล้วถึงจะกินได้เนาะ เปิ่นมักไว้อะหรือว่าเปิ่นเฮ็ดซุกแล้วเปิ่นมักไว้อะ
อันเนี้ย อันเนี้ย
มันมักไว้ให้มันส้มอะ มักอะเนาะ
ใส่ขิงใส่ทั้งหน่อธรรมดาแค่นั้นเนาะ
อ๋อที่เรามักก็คือมันที่ใส่หัวหอมมันที่ส้มน่ะเนาะ
อ๋อ ใส่
อ๋อไม่ใส่
เออห้องเปิดก็มันใส่นั่น
ใส่หัวหอมน่ะเนาะอ๋อ
มันใส่ซัง
เอาใส่ที่นี่ค่ะ
อันนี้มีตั้งมีเขาไอ้ตัวจะสารเนี้ย
เขาไว้จะสารนะ
มีเข่าจะสันแล้วก็มีเนื้อสมเจอ่ะ
วุ้นเส้น
มันส้มเจก็มีเนาะ
เป็นสำเร็จรูปที่เป็นเฮ็ดจาก
อ๋อ
เหมือนเป็นเนื้อนั่นน่ะเนาะ
อัน เขาสั่งตั้งไทยมา
อ๋อสั่งที่มาที่ไทย
สั่งฝั่งไทย
สินค้าจากไทยอีกละ
แล้วก็เราก็ม้วนเข้าแบบ
อ๋อ
อันนี้ พี่เขาทำกินจะเอาไปทำกินที่บ้านแบบ
มันกินที่บ้าน
อันนี้มันสีมันก็จะแดงนิดนึง
อ๋อ
อ๋อสีมันน่ากินมากเลยเนาะ
อันนี้ก็
วันหนึ่งเสร็จแล้วก็ตัดตัดกันเนาะ
อ๋อนี่มัด
แล้วก็ม้วนม้วนม้วนไม่เนี่ย
นี่วิธีการมันนี่ที่ฮู้ได้คือว่าเอากระดูก
อันนี้ก็มัด
กะเอาแกเออกะเอาแกเออ
กะเอากะเอากะเอา
กะเอาแก
เอาทั้งหมดเลย
ใหญ่ๆน้อยๆ
เหมือนเขาติดหรือเลยบัดเอาแต่เรา
<laughs> วัดเหรอเอานิ้วคอลงคอแล้ว
วัด ตอนนี้วัดนะ
มาทันอันสุดท้ายพอดี
<laughs>
หมดแล้วนะคะ วันหนึ่งนี่
บอกเขาอ่ะ
คลิปยังไม่จบนะคะ
เหี่ยว
คุยกันสนุกสนานค่ะ ไม่ได้ฟังด้วยนะ <laughs> หัวเราะจนกรามแข็งแล้วนะ
ว้าย ไม่คือออกกำลังกายหน้าพี่
ออกกำลังกายนะ
คือออกกำลังกายนะ
ออกกำลังกายหน้า
ที่ตกลงนาที่พอมาที่ตึงอ่ะ
เราให้หน้ามันตึง น่าจะตึงๆเหมือนสีโบท็อก
พี่แบบมันตึงพี่แบบมันน่าจะ
อันนี้นะ คุยกันภาษา
แบบแข็งอย่างนี้นะ
ไตฟังดูนะคะ
แล้วดึงให้ก็ได้ ที่ว่าอีสานอะอร่อยคักๆเลยเหรอ
<laughs> อะไรคะคะ
อะไรกัน
เออแจ๊เนาะ
โง่
มั่ว
ใช่ละ
อีสานนี่
อะไรคักๆใจอยู่อะไรคักๆ
อะไรคักๆเลย
อืม
หัวเราะไปกินน้ำเย็นไปจนแบบเหมือนให้เป็นหวัด
ใจมัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
เอ้ย
อะไรเอาเป็นหวัด
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยวะ
เหรออุ้ยเป็นหวัด
หรือเปล่าไหม
พี่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เป็นหวัดแล้วเราเป็นใครไม่ต้องเอาหวัดแล้ว ไม่ต้องมีบัตรประจำตัวแล้วเพราะเราเป็นหวัดแล้วเลย
<laughs> อ๋อหวัดกับบัตรนะ หวัดกับบัตรนะ
วัดนะเขาไม่เหมือน
วัด
บัตรก็ไม่ใช่หวัด
กันเสียงเหมือนกัน
เสียงเหมือนกันนะ
อันนั้นบัตร
วัดกับบัดเนาะวัดกับวัด
วัดวัด
บัตรกับบัตรกับวัดเนี่ยมันเหมือนกัน
วัดกับวัด
<laughs> หอมหนุ่มว่าเข้าใจไหมคะพี่ๆหอมหนุ่มว่าถ้าเป็นหวัดแล้วไม่ต้องใช้บัตรข้ามด่านเออ <laughs> เสียงมันแต่เสียงมันไม่เหมือนกันนะ
โอ้คนละสองเหมือนกัน
แต่
บัตรวัดกับวัด
เนาะวัด
<laughs> วัด
วัดกับวัด
วัดวัด
เดี๋ยววัดวัดก็เป็นวัดน่ะ
อ๋อวัด
วัดก็เป็นช่องวัดนะ
วัดนั่นน่ะวัดเป็นวัดอะวัดเป็นวัด
เออ
วัดเป็นวัด
วัดอะ
เออมันแต่เป็นวัดนะ
วัดอะ
วัด
มันแต่เป็นวัด
บัดเออบัดวัด
วัด วัด
วัด
วัด
ผสมผสาน
วัด
มันเป็นผสม
<laughs> ผสมผสานหมดเลยนะ
วัดเอ๊ะ วัด วัดเอ๊ะวัด
วัดอันนั้นคือวัดอะ
วัดเอ๊ะ
ได้ค่ะ
วัดคะ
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 วัดไม่ใช่วัด
คุยกันจนเงียบเหงาแล้วนะคะเนี่ย ยังไม่หมดยังไม่หมด ไม่หมดไม่ต้องกลับไม่หมดไม่ต้องกลับไง
จอยกันกินนะ
5 โมงแล้วเนาะ
จอยกันกิน
จำ
เก้าเลย
ได้ขายไปขายโคปัน กินได้กินเนี่ยเป็นกัน
จอยกันกิน พออัน
อีวันนี้
มากินเนี่ย
ก็
อีวันนี้
พออันสี่คน
ตอนกันนะนะ
กินนะกินนะกินนะ
มากินเนี่ยกินเนี่ย ไปซื้ออ่ะซื้อเหมือนสิกัน
กูจะกินเดียวอันนี้กินได้ก็มีหวานนะ
โอ้ใส่ตู้เย็นได้ก็ได้นี่เนาะ
ไปเรียนก็ได้
ได้ตู้เย็นก็ได้ ตู้เย็นปุ่มหนังก็ได้นะ
อะไรนะ
ตู้เย็นปุ๊บนะ
ตู้เย็น
ฮะ
ปุ่มหนังก็ได้
ตู้เย็นปุ๊บนะ
เรียนหนังซื้ออันนี้เหรอ
ตู้เย็นกรุ๊ปนั้น
ปุ๊บนะใส่ในปุ๊บใส่ในปุ๊บเท่านั้นน่ะ
อ๋อ <laughs> ตู้เย็นส่วนตัว
ปุ๊บนะ เออตู้เย็นส่วนตัวอยู่ใน
ได้ตู้เย็นปุ่มเลย
<laughs> ฮะ
นี้
ตู้เย็นปุ่มหนัง
ทำด้วยหนังเลย
น่ากินนะ
น้อง
อืม
คิดดังๆเลยเนี่ยกูอาจจะกินหรอก
ไม่กินเนี่ย
เออเอา
เออกินไหน
เออคือเรากิน
ประมาณนี้
ดันได้ละ
นี่ โอเค
อ๋อ อันนี้เอามาบอกเนี่ยฟังแล้วกัน
เราไม้นี่กับเราก็ไล่นะ
กินกับอันนา
กุ้ง
ตัดออกแล้ว
เออ
อันนี้ไม่ปลา
ไม่ทัน
อายุ
นะอันนี้ไม่ปลาเลยนะ
ไม่
กินลงไปจ้า
ถ้าไม่ตันก็ปลาแล้วนะ
ฮะ
ถ้าไม่ตันตัดก็ตะปาแล้วนะ
ทำไม
ปลาไปด้วยแล้ว
เข้าใจไหม
เข้าใจ
ไม่เป็นไรค่ะ
เปิ้ลหูเลิง
เดี๋ยวเลย
เออ
เหมือนจะยินเลย
เหมือนพูดเลย
เหมือนหูเลิงเขา
ได้กินก็อย่างเงี้ย ได้กินก็เจ้า
เจ้าตลอดต้นคำอ่ะ
อร่อยก็เจ้า
อร่อยจ้ะ
อร่อยคักๆเจ้า อันนี้หอมหนุ่มเยอะคักๆ
อร่อยก็เจ้า อร่อยเตี๋ย
อืมอร่อยตั้งแต่ ที่มาเสียงเนี่ย
เอาพ่อกินได้
ผมอร่อยที่เสียงอ่ะ
ใจอ่ะ
เอาพ่อกินได้
ทีเนี้ย
กินได้
ไปกินเนี่ยของมือหน่อยสิ
มันจะกินได้กินสลัดอะไร กินเล่เล่ไปทั้ง กินเล่ไม่ใช่กินแม่กินสลัด อ๋อ
เล่ก็เป็นนั่นท้องอ่ะน่ะ
เปิดค้านี่รสชาติมันตกมันเองหัว
อ๋อเดี๋ยวเป็นท้องนะ
นี่นะคะจะเย็นแล้ว 5:30แล้วจะกลับแล้วนะคะก็ เดี๋ยววันหลังหอมหนุ่มกลับใหม่เขาค่อยมาใหม่เพราะว่ามารอบนี้ไม่ได้
ตั้งใจเลยใส่ชุดนอนมาเลย
ตั้งใจเลย <laughs> ยังใส่ชุดนอนอะไรพาไปไหนก็บอกว่ารอบหน้านะคะไปไหนก็ไม่ไปเพราะว่าพกแต่ชุดนอนมา
ชุดนอนนะ
ถ้ารอบหน้ามาน่าจะเปิดเนาะ
<laughs> รอบหน้านี่จัดเต็มเลย
เต็มเลยจัดเต็มกว่านี้
<laughs> ไม่เอาชุดนอนมาเลยใช่ไหม <laughs> พาไปเชตะกงก็บอกว่าเดี๋ยวรอบหน้านะคะ <laughs> ไม่ไป
ผมไปเนี่ยเดี๋ยวผมไปแต่ไม่ได้เตรียมตัวเลยก็ใส่ชุดนั้นเลย
อันนี้นี่เขาเตรียมพร้อมเขา พังงักหัวอย่างเดียวไปไหนอันนี้นี่ใส่หัวอย่างเดียว
เพราะใส่ชุดนอน
<laughs> ไปไว้ขายด้วย
มา แต่กับ
เราก็จะล่ำลากันแล้วนะคะล่ำลาพี่ๆด้วยนี่นะ <laughs> นะคะขอบคุณนะ
ขอบคุณน้องเมย์นะคะ
นี่ใจเย็นใจ
ขอบคุณน้องเหมยต้องยองนะคะมาเที่ยวหาที่บ้าน
เพราะว่า
พาสาวๆเชียงตุงมาเลย
ป้าสาวเชียงตุงมาเลยกะว่าจะมาเองอยู่แต่ว่าไม่มีคู่มาก็เลยพอดีเลยเนี่ยมาครั้งแรกเหมือนกันเลยครั้งแรกเหมือนกัน
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย
ค่ะ
บ๊าย
ค่ะ
ก็ขอบคุณมากๆนะคะนะที่ได้มา
บายค่ะ
เดี๋ยวก็ฝากก่อนว่าร้าน
ติดตามเรา EP หน้านะคะเราจะไปไหนนะคะ <laughs> พรุ่งนี้บอกแล้วว่าอย่าให้กลับเพราะว่า กุ้งจะมาถึงพรุ่งนี้ <laughs> ถ้ากลับก็ไม่ได้กินกุ้ง
เว้ยกินกุ้งเต้นเลยอ่ะ
ยังดี มันไม่มา
อยากกินกุ้งเต้นเลย
กินกุ้งเต้นกินแล้วจะเต้นอย่างนี้เลยนะ
แบบนี้เลย
เต้นแบบนั้นเลยนะ โอเคนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องเหมยด้วยนะคะไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะจะขับรถพากลับบ้านแล้วนะตอนนี้อยู่ถนนใหญ่นะคะ
ร้านนี้ขายอะไรบ้าง
เนี่ยเขากำลังปิดคลิปกันอยู่นะคะก็ดูคนละมุมคนละสไตล์นะอันนี้ก็ ร้านหน้าบ้านเขาก็จะขายรถ2 คันนะคะขายรถ
เนาะ ไก่
ไปแล้วนะคะ
เจเจ